เอสดีตาสมเกาหลีตังคุยจับรวมถึงสมโอทีครับดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่10บาทขอบคุณบริษัทสตาร์เนชั่นยูนิเวอร์แซลจำกัดครับตู้เชื่อมเมโทโอลสายพันธุ์นักสู้0 8 1 9 1 8 3 4 4 8บริษัท c ีพีโฟตอนเซลจำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ c ีพีโฟตอนคุณภาพระดับเวลคลาสจาก CP ขอขอบพระคุณครับโอ้โหสนุกตื่นเต้นร้าใจครับตามกันต่อนะครับยกนี้ยก3ครับเพชรแสนเกดแดงครับ น้ำเงินนี่น้ำตาเดือดยังเน้นหนักกันที่วงในโอโ้ยัดเข้าไปครับตั้งตั้งพยายามจะสวนด้วยเข่านะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆครับโอ้โหแรกเบียดกันเดินตั้งแต่ยกแรกมาเลยน้ำตาเดือดแล้วก็ยกนี้ก็ยังคงเดินเข้าหาเหมือนเดิม มีหมัดนําไปก่อนแล้วก็ปล้ำเลยเพสแสนเก่งพยายามจะขวางจะแทงสู้นะครับตอนนี้โอ้โหเกมการยกวงในนี่ดูว่าน้ําตาเดือดพยายามจะเบียดในล็อกแต่ก็มาโดนลูกขวางลูกกันนี่แหละครับรู้สึกว่าจะเห็นเลือดแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหอ,อ่าแล้วครับมาคู่แรกดุเดือดเล้าใจมาถึงเลือดถึงเลือด โอ้แอนตซินครับมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับให้นักชกที่เกิดแผลแตกเข็มละ500บาทด้วยกันอ่เดี๋ยวต้องดูครับวันนี้จะกี่เข็มโอ้ตื่นเต้นแต่คู่แรกเลยดอนโอ้เลือดดูว่าไหลเยอะเหมือนกันนะครับน่าจะมาจากโพรงจมูกหรือไม่ก็น่าจะปากหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องมาดูตอนช่วงพักยกนะครับแต่ว่าตอนนี้เลือดมาเยอะแล้วครับแต่ว่ายังเดินโอ้ยสอกมาก็ะสอกคืนเหมือนมาสิครับเอาละครับแฟนมวยยากรพิตาครับวงในตี เน้นหนักเน้นหนักกันที่ในครับาจะโดนบวกศอกนะครับโอ้โหจังหวะเดินเข้าไปน้ําตาเดือดจมูกนี่เลือดกาเดาทะลักแล้วโอ้โเอาเลยครับตี่นะครับแลกศอกกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นแผลแตกแนค่คู่นี้เบียดเข้ามาเหมือนเดิมน้ําตาเดือดหรือว่าไม่สนนะครับถึงจะเลือดกาเดาทะลักยังไงก็ยังคงเดินเบียดเดินชนเข้าหาโอ้โหนี่ครับมามว,วันวันศุกร์เพียงแค่คู่แรกของการถ่ายทอดสด มาเสียงฮือเสียงฮานี่โอ้โหมาแตกแต่ว่าไม่ยี่ละครับน้ำตาเดือดมาเข้าไปวงในไาดูจังหวะคีบจังหวะล็อกนี่ถือว่าทําได้ดีเลยนะครับน้ําตาเดือดมาแต่ต้องมาดูครับว่าเลือดออกแบบนี้นี่มันจะโดนสอกอีกแล้วครับ จะเป็นอุปสรรคในระบบการหายใจหรือเปล่าครับอชนเข้าไปล็อกในครับต่างคนต่างตียัดแมาเหลี่ยมจับนี่ต้องบอกว่าน่ากลัวเลยนะครับน้ำตาเดือดตัวเพชรเพชรแสนเก่งนี่ครับใช้เหลี่ยมเลยครับโอ้โหเหลี่ยมนี่ถือว่าเอาแล้วครับเริ่มจะลุกช้าหรือเปล่าน้ำตาเดือดโดนเข้าใบศอกอีกแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าเพชรแสนเก่งนี่ก็แก้เกมดีแล้วเกินมีดักแทงแล้วก็มีศอกสลับ แต่ว่าน้ำตาเดือดนี่ไม่สนพยายามจะเบียดจะคล้องพอจับได้นี่โอ้โหเด้งตีนี่ทําได้ดีนะครับน้ำตาเดือดแต่ว่าจังหวะโดนขวางโดนแทงนี่ก็โดนเหมือนกันเดี๋ยวมาตามกันต่อด้วยครับแล้วก็ที่ขอนแก่นครับที่ขอนแก่นก็อย่าลืมแวะร้านเจ b จ Memory เรนะครับรวมถึง JJ มวยไทยแล้วก็ปอสาวหน้าสถานที่กว้างขวางเลยครับและเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจนะครับเปิดบริการเที่ยงวันจนถึง3ามทุ่ม ทุกวันเลยเชิญพักพวกของคุณจิ้นเจเจเจอกก็ได้ที่ขอนแก่นนะครับขอขอบพระคุณครับยังคงเดินเบียดเดินชนเหมือนเดิมนะครับล่ำในตีเข่าน้ำตาเดือดเอาล้ครับในช่วงต้นยกนี้ดูว่าจับได้ดีตีได้ดีมาดูว่าเพชรแหนเก่งจะแก้อย่างไรโอ้โดนหมักเข้าไปทำท้าแกวงแล้วก็มีศอกมี่คอยดักบวกอยู่เรียกว่าไม่ยอมเลยนะครับโตตลอดวงในเอามาดูกันที่วงในตอนนี้ทำท่าจะแรงขึ้นมาน้ำตาเดือดแต่ แายเก่งนี้ก็มีโต้คืนครับชื่นชมทั้งมวยทั้งคู่นะครับที่ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับโอ้ยัดมายัดคืนยัดมาครับอาวงไนตีดูครับดูจังหวะการจับตีได้ไหมใกล้เชื่อกรับกรรมการเลยดึงแยกมาสู้กันต่อกลางเวทีครับอนี่ครับไม่สนทนอย่างเดียวน้ำเงินน้ำตาเดือดจากกำแพงเพช โอ้โหแต่เดี๋ยวดูครับเพชรแสนเก่งสงขามาเดี๋ยวดูครับลูกศอกอาวุธลับฮะเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องได้เห็นอีกครับโอ้โหแรกกันนี่สนุกเหลือเกินคู่นี้นี่ไม่มีหยุดตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับน้ำตาเดือดนี้เดินเปิดเกมตอนนี้เพชรแ,แสนเก่งนี่มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้วงในจับได้ดีนะครับแต่ว่ายัางตไีไม่ถนัดเบทางด้านของเพชรแ,แสนเก่งเป็นเหตุผลที่ต้องมีไฟล้างตาครับเพราะว่าไฟแรกก็คล้ายๆแบบนี้ครับ ของในอีกครั้งหนึ่งครับน้ำตาเดือดเพชรแสนเก่งชิงยัดเข้าไปก่อนครับมาดูจังหวะจับนี่ถือว่าจับน่ากลัวเลยครับน้ำตาเดือดตีได้ไหมตียัดขึ้นมาล็อกตีอ่าเอาตอนนี้ตอนนี้เหมือนเลือดจะเริ่มหยุดไหลแล้วนะครับของน้ำตาเดือดครับนี่ครับมาครัแรกของการถ่ายทอดสดทุกสัปดาห์เลยครับทั้งศึกเพชรยินดีมวยมันวันศุกร์นี่ครับมวยมันแบบนี้โอ้ยมาวงในมาจับสวยล็อกตีน้ำตาเดือดเพชรแสนเก่ง ขวางแทงสู้เหมือนกันไมว่าไม่มีย้อมอยู่แล้วนะครับวงในนี่ต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันน้ำตาเดือดนี่พยายามจะเบียดแล้วก็ปล้ำไหนตีเขา่าเพชรแสนเก่งนี่คอยขวางคอยแทงสู้แล้วก็มีศอกสลับแต่ว่าโอ้โหรูปร่างก็สูงยาวนะครับน้ำตาเดือดนี่แล้วก็ได้ขยันได้เดินได้เบียดได้ลุยตยลอดนะครับมาดูว่าเพชรแสนเก่งนี่ก็พยายามบวกด้วยศอกนะครับตอนนี้มีความสุขกันทุกคนครับมวยชกแบบนี้ คนดูทั้งบ้านแล้วก็ทีมงาน้นจัดครับมาประลองกําลังวงไหนกันต่อครับคีบนี้คีบแมาจังหวัดจับนี่ต้องบอกว่าน่ากลัวเลยนะครับน้าตาเดือดที่ล็อกเข้าข้อดีเหลือเกินครับมาเปลี่ยนเกมครับเพชรแสนเก่งขยับเดินเข้าหาเปิดเกมบ้างขวาสวยนี่ครับน้าตาเดือดมีเลือดซึมออกมานิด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 แต่ว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหาโอ้โหห,หลุดปุ๊บโดนเลยครับเพชรแสนเก่ง ตรงปลายยกที่4นะครับวงในอ <c oughs> ดยกหมดยกพักคู่เดียวครับคุณนะครับบริหารงานดูแลแล้วก็สอนด้วยตัวเองเลยครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพายภายใต้กำรังรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมวยเด็ด789้คลองสวนผูร้รีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับอยู่ที่ซอยเกาะเรียน23นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดูแลและบริหารงานโดยคุณอ,อมและคุณนิพพันพงศ์สถิตขอขอบพระคุณครับ เอาละครับยกสุดท้ายน้ําตาเดือดนี่เดินมาสี่ยกเต็มๆยกสุดท้ายนี่ออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับดูว่าจะมั่นคกมั่นใจเพชรแสนเก่งนี่ทีมงานบอกให้เดินต่อยมาฟันศอกอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้โอ้เลือดเริ่มทะลักออกมาอีกแล้วครับคู่นี้นี่โอ้โหสมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับชกออกทีวีต้องแบบนี้ครับชื่นชมน้องทั้งคู่นะครับไม่ว่าใครจะได้รับการชูมือครับถือว่าสู้กันตั้งแต่ยกแรกแบบนี้นี่มาสุดๆเลยครับ อ,ออกมาเน้นอาวุธหนักแล้วนะครับเพชรแสนเก่งครับโอ้แต่ดูจังหวะคีบครับโอ้โหแกตุ๊กแกจริงๆ,ๆครับน้ำตาเดือดมาแกล็อกแล้วล็อกเข้าข้อเลยครับอืมอ่ะตอนนี้เปลี่ยนอาชีพบ้างครับมาวงในวงในเสียเปรียบเพราะฉะนั้นนี่ครับอ้าวแต่ว่าจับตีเพชรแสนเก่งอืมกรรมการแยกก่อนหรือว่ามีหมัดนาไปก่อนเพชรแสนเก่งต่อยมัดแล้วก็จับปล้ำนายตีเข่า อ๋โอโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนน้ำตาเดือดนี่โอ้โหโดนหมัดขวาเข้าไปนี่ถึงกับเซไปติดเชือกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เข้าจุดโฟกัสเท่าไหร่นะครับก็ยังมีเวลานะครับอีกหนึ่งนาทีครึ่งไอ้กับเพชรแสนเก่งนี่ได้ลุ้นได้เชียร์ทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับตอนนี้ต้องงัดออกมาให้หมดครับเลือดเลือดเริเ่มใหม่อีกแล้วครับไฟ้ําเงินน้ำตาเดือด <c oughs> โอ้โหแต่วันนี้แก้ในไม่ได้นะครับเพชรแสนเก่ง พอเจอจับแล้วมันมันดิ้นไม่หลุดเลยครับอ่ะยังเดินเดอมัดมีมัดด้วยครับโอ้โหนี้น้ําตาเดือดอ่าไม่ได้มีเข่าอย่างเดียวครับมีจังหวะขโมยต่อยด้วยอ่ะพยายามจะยัดเข้าไปครับขวางเนี่ยครับพลังแขนครับโอ้พลังแขนของน้ําตาเดือดวันนี้ต้องบอกว่าดีจริงๆครับอา้าวงัดศอก ย,ยังยังมียังมียังมีเสียอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าจังหวะน้ําตาเดือดถอยแล้วแม่มีวูบว่าเหมือนกันครับเนียกว่าไม่มียอมอยู่แล้วนะครับระคังสิ้นยกสุดท้ายยังไม่ดังนี่ต้องเบียดตลอดเทรแสนเก่งเงินอาชีดนี่ก็ไหลกระปั้นเหมือนกันทีมขวาไปน้ําตาเดือดนี่เวลาเดินนี่ทําได้ดีนะครับพอถอยนี่เหมือนกับไฟที่แล้วนะครับออกมาถอยตั้งรับนี่เกือบไปครับเวลาอีกเกือบครึ่งนาทีครับปฏิหารปฏิหาร ไม่ไม้ศอกมาอีกแล้วโอ้โหนี่ครับป่าแต่ว่าตอนนี้น้ําเงินครับน้ําตาเดือดนี่ไม่อยากจะอยู่ห่างแล้วครับพออยู่ห่างแล้วนี่โอ้โหแมหมัดมาศอกมาหวัดเสียวหวัดเสียวอ่ะวงในครับเลื้อยรัดสู้กันไปนี่แหละครับถือว่าเป็นไม้เด็ดไม้ตายของน้ําตาเดือดนะครับจังหวะที่พอโดนอาวุธแล้วแหม่แกยังมีลูกล็อกเนี่ยครับมือเหนียวเลยครับโอ้โหพอเจอล็อกแบบนี้เพชรแสนเก่งก็ดิ้นไม่หลุดครับ ครบ5ยกนะครับเดี๋ยวมาลุ้นการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือคู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่4มีนาคม2565ครับก็ติดตามกันได้นะครับทุกวันพฤหัสบ,บดีแล้วก็วันศุกร์ครับมวยคู่แรกก็ออกสตาร์ท18บแปการเป็นต้นไปมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นหนังม้วนเดิมหรือว่าหนังม้วนใหม่ครับ สุดท้ายท้ายสุดับแหมม้วนเดิมครับน้ำตาเดือดเกียดจะชชยก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรแสนเก่งบอยสงขาไปนะครับก็มีเลือดก,กําดาวไหลมาด้วยครับถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งที่น่าสนใจเลยนะครับพลังเข่าไม่เป็นรองใครครับในรุ่นนี้เดี๋ยวพักก่อนคู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาดู